สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายบาซ่าหกเก้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันบึ้งกือนะครับผมนะก็ทุน เจ็ดพันห้าร้อย เนาะครับเนาะมางัดทั้งงัดที่ bet หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ ก็จัด spin ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม มามาลุยเกมบึ้งกือเนี่ยนะครับผมนะ โอ้โห spin ล้วนๆนะครับผมนะไม่มีเพิ่มตัวคูณเลยนะครับยังวะ ได้มาสิบสี่ spin combo คูณเทละหนึ่งเอ้า ถ้ามันขยัน combo ก็ได้อยู่เด้อล่ะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ มันอยู่ที่การ combo นะครับ ขอให้ combo ไหลแบบต่อเนื่องเงาๆนะครับผมนะมันก็บ่ได้คือกันนะครับ สุ่มได้ขี่ไล่ๆมันอาจที่แตกงามๆก็ได้นะครับผม <laughs> โอเคครับผมดังวันนี้วายแตกนะครับผมนะสวย เอาวายแตกรอบสองเอาแล้วไงวายแตกรอบสองจะได้ใช้ไหมเอ่ยจังหวะนี้ว่าไง เอ้ยได้อยู่กับไปแล้วก็เออเก็บกระเป๋าสวยมีบอกอ่ะ อืมเอา combo ไหลครับผม combo ไหล เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับบางวันก้อนตัวไปหนึ่งเทียนะครับสองพันสามสวย เอาละคูณเจ็ดร้อยอยู่แล้วครับผมบาทที่นี่ เอ้ยวายแตกวายแตกวายแตก เอา สวย โอ้ยบังหน่อยๆนะครับผมบังไงยังบ่มานะครับว้ายบังนี่พี่น้องก็เอฟเก่งกระเปิบสวยวายแตกได้ไซไม่เอ่ยวายเรียบร้อยบังไงอีกครับเอฟเก่งกระเปิบสวยมีบอมีบอวายมาอีกวายเอฟเก่งกระเปิบเฮ้ยวายแตกเต็มแถว เกียบกับพี่น้องเอ้ยรางวัลใหญ่แตกนะครับบ้างนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสวยงามเออไม่ได้แนวนี้นะครับผมนะ <laughs> อุ้ยวายแตกเต็มแถวบริษัทเนาะมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ย มีบอ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยสวยงาม มีบอ อืม เอาตอนนี้ก็กำไรเน้นๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย กำไรเน้นๆแล้วนะครับผมนะฟาดไปร้อยแปดสิบเท่าแล้วนะครับเน้นๆเน้นเน้น เน้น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  โอ้ไม่มาเลยนะครับผมเงียบกริบวายมาแล้วมาแล้วเอฟจิกระเปิบสวย มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอฟจิกระเปิบสวย มีบอ มาอีกแล้วมาอีกแล้ววายเอฟจิกระเปิบเฮ้ยพี่น้องเบิ้งบางนี่เบิ้งบางนี่วาย เอฟแกกระเปิบ มีอีกครับผมมีอีกนะครับว้ายมาอีกแล้วครับผมเอฟแกกระเปิบเฮ้ยก็มาดิครับ ก็มาดิครับเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับมาอีกหมื่นแปดนะครับผมนะ เอาดิครับ แตกสามร้อยเจ็ดสิบเท่าไปแล้วนะครับตอนนี้เอาเพิ่มมาอีกหนึ่ง spin ครับผมสวย เอาละนะครับผมนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วสกิดเป็นโดนนะครับ นี่เห็นบ่เป็นจังไดนะครับผมพี่น้องสุ่มได้ขี่ให้ให้ถ้าแตก สวยๆนะครับผมนะบอกแล้ว เอาโอเคนะครับก็เรียบร้อยจบไปที่สามหมื่นเจ็ดพันหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะก็สามร้อยเจ็ดสิบเท่านะครับเนาะพอนะครับผมนะเซานะครับผมโอเคนะครับผมนะก็ทุน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเนาะก็แตกมา สามหมื่นเจ็ดพัน เน้นๆเลยนะครับกำไร สามหมื่น กว่าเน้นๆครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอที่ช่อง วี สอง เลยแล้วกันนะครับผมนะแตกแล้วก็เหมือนเดิมสเลียวนะครับก็ป้ายป้ายป้ายก็ข้ามมุย